18 นาฬิกากับ 56 นาที ช่างเป็นบรรยากาศที่ประทับใจมากๆ นะ พอปั่นไต่ความชันเขาฉลากขึ้นมา ด้วยระยะทาง 2 กิโลกับ 300 เมตร ที่ความสูงจากระดับน้ำทะเล 305 เมตรนะครับ ขึ้นมาถึงข้างบน ลมโชย สุขของเราที่ยอดเขาฉลากวันนี้ ถึงแม้จะค่ำ ที่เขาไม่เคยเหงาเลยนะ สุดๆ สุดๆ กับการฟิตซ้อม เพื่อกิจกรรมการแข่งขันปั่นพิชิตมอหินขาวที่ชัยภูมิ อาทิตย์ที่ 17 กันยายนนี้นะครับ นี่คือยอดสุดเลย มาสัมผัสแล้ววันนี้รอบเดียวพอละ สุดๆ วันนี้สุดๆ เวลาดีขึ้น 2 นาที ทำเวลาได้โดยรวม 14 นาที